สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับคันนี้ก็คือน้องมาถึงที่ร้านแล้วเนาะที่ร้านที่บ้านแล้วครับ แต่ว่าน้องก็โดนปิด ตั้งแต่ยังไม่มาถึงเลยเนาะก็น้องก็โดนปิดไปแล้วก็เลยขออนุญาตเจ้าของคลิปนะครับผมก่อนจัดส่งรถมาทำคลิปให้ดูก่อนเนาะทำคลิปรีวิวคร่าวๆให้ดูสำหรับรถคันนี้ก็คือแต่มาบอกเลยนะคันนี้คือ ติดไปแล้วเนาะติดมัดจำแล้วนะครับผมนะลูกค้าโอนเงินมัดจำที่เรียบร้อยผมรอส่งปลายทางที่เก็บตังค์ที่เหลือหน้าบ้านเนาะคันนี้ก็คือปิดเป็นที่เรียบร้อยคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับคันนี้เป็นเอกสารครบพร้อมโอนนะครับวันนี้ก็พาเดินดูรายละเอียดคร่าวๆรถร้านพี่ฟายนะผมคันไหนบางคนเห็นเอ้าอันนี้ไม่ใช่ร้านพี่ฟายนี่บอกก็คือหนึ่งก็คือพี่ฟายอาจจะอยู่ที่บ้านของลูกค้านะผมอาจจะโพสต์ลงเลยนะครับผมนะคันไหนที่ร้านเราโพสต์ก็คือมีพร้อมขายนะครับผมนะลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับเพราะร้านที่เราโพสต์เนี่ยของพี่ฟายมาแล้วของจริงเนี่ย ชื่อบัญชีต้องเป็นร้านพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะชื่อบัญชีก่อนโอนนะครับผมนะแล้วก็คันไหนที่ร้านเราโพสต์ก็คือมีพร้อมขายนะครับผมบางครั้งอาจจะไม่ให้มันไม่ใช่ location บ้านพี่ฟายนี่เนาะไม่ใช่ร้านก็คือบางทีเราอยู่ข้างนอกนะครับผมนะไปรับรถกับลูกค้าพี่ฟายก็ โพสต์ลงไปเลยนะครับผมนะใครเร็วก่อนก็ได้ไปเนาะอย่างคันนี้เนาะยังไม่ถึงบ้านเลยเนาะเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ได้มาทำคลิปรีวิวคร่าวๆคันนี้ก็คืออย่างที่ว่าแหละครับเนาะออกห้างใหม่มือหนึ่งครับผม40,000กับ50,000แต่ได้เป็นราคาคันนี้ว่าพี่ไฟก็โพสต์ลงแล้วเนาะ17,500 บาทถามว่าคุ้มไหมคุ้มแล้วเนาะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมนะแล้วก็ขับขี่ได้ปกติด้วยนะครับผมร้านพี่ไฟขายรถตามสภาพตามราคานะครับผมพี่ไฟจะแจ้งทุกคลิปนะครับผมนะ นี่ก็เป็นคลิปคร่าวๆนะครับผมนะพามารีวิวพามาดูรถของร้านพี่ไฟคร่าวๆนะสนามนี้ก็คือน้องปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมใครที่หารถใช้งานมือสองตามสภาพตามราคานะครับผมนะสนใจรถร้านพี่ไฟอย่ายึกยักอย่าลังเลไม่งั้นจะแพ้คนแซงทางโค้งนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถก็ติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะชื่อบัญชีต้องเป็นร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นครับผมขอบคุณมากครับ